พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ พิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย พระราชสังวราภิมณฑ์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาเถราจารย์ พร้อมเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีร่วมพิธี ที่ศาลาราชสังวราภิมณฑ์วัดประดู่ฉิมพลี เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานครได้มีพิธีบำเพ็ญกุศลในพระบรมราชานุเคราะห์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในงานบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระราชสังวราภิมณฑ์หลวงปู่โตอินทสุวรรณโน อดีตเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพลี โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวา เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามตลอดจนรองสมเด็จพระราชาคณะ พระเถระ พระศรีรัตนโมลี เจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพลี พลเอกภูดิศทัตติยโชติ อดีตรองปลัดกระทรวงมหาดไทย คุณนาถนภาทัตติยโชติ ภริยา คุณละอ่อตั้งคารวกุล คุณเมธี คุณสงศรี จรูญประสิทธิพร ศิษยานุศิษย์ของวัด ตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธี พระราชสังวราภิมณฑ์หรือหลวงปู่โตอินทสุวรรณโนเป็นพระเถระที่พุทธศาสนิกชนให้ความเคารพนับถือ เป็นผู้มีคุณูปการต่อพระศาสนา การอบรมศึกษาแก่พระสงฆ์และญาติโยม พระเดชพระคุณมีนามเดิมว่าโต๊ะ นามสกุลรัตนคร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ ณ บ้านใกล้คลองบางน้อย ตำบลบางพรม อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม บิดานามว่าพลอย มารดานามว่าทับ นามสกุลรัตนคร บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดประดู่ฉิมพลี มีพระอธิการสุข เจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพลี เป็นพระอุปัชฌาย์ ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ อุปสมบทณพันธสีมาวัดประดู่ฉิมพลี มีพระครูสมณธรรมสมาทาน แสง วัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นพระอุปัชฌาย์ ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก กระทั่งวันที่ ห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ละสังขารด้วยความสงบ สิริอายุได้ เก้าสิบสาม ปี เจ็ดสิบสาม พรรษา โดยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดให้เชิญศพไปตั้งที่ศาลา หนึ่งร้อย ปี วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม พระราชทานเกียรติยศศพเป็นพิเศษ และพระราชทานโกโถบรรจุศพพร้อมจัดเบญจาเครื่องประกอบเกียรติยศ และยังพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์แก่ศพมาโดยตลอด ภายในวันเดียวกันนี้ทางวัดโดยพระศรีรัตนโมลีเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพลี ยังได้ร่วมกับคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์ของวัด จัดให้มีพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศแด่อดีตเจ้าวาดของวัดประดู่ฉิมพลีทุกรูป และอุทิศบุพการีชนของวัดด้วย
มหาอุบาสกวาสิกานะฮะ คุณนายณัฐภา
สนับสนุนโดย
จานกองโตแค่ไหนก็ไม่หวั่น เพราะมีน้ำยาล้างจาน ที พี ไอ Easy Clean โฉมใหม่ มีกลิ่นหอม ขจัดคราบมันได้อย่างหมดจด พร้อมถนอมมือ ด้วยส่วนผสม essential oil จากธรรมชาติ